ไหนตาล่ะ
กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน แซ่บๆข้าวเย็นนี้เนาะ
บ้านฮะในโมเอจ้อง
กับข้าวเย็นนี้ ต้มบัวป่น ก๋วยเตี๋ยวข้าวเหลา
นี่ อุนังทุงเนี่ยก็เกิด
แซ่บๆป่นปลาทู
ตี
เยอะฮะเยอะจังเลยเยอะ
ของไกลเหรอ
กินข้าวด้วยกันครับ
เอ๊ะเอ็มเลย
นี่ตาเราเบอร์เออู้จะเทียบกับนี่เถิน เอาตัวอันนี้ก็ทุก คือน้ำเบอร์แบบนี้เราเพลง
อย่าดูเด้อหนุแม่ทำซ้ายทับหลบนะ
มาเป็น
สดน้ำมันนอนจากหน่อย
ตึกตะดูนเรียงกูมาบนไก
เออแบบคน จะ น้ำไปเนาะอิ่ม อิ่มก็เนาะอิ่มเจ๊
อิ่มแล้วกัน
เอามา <laughs> ตามอิ่มก็อิ่มเจ๊
ตัว บีคุยเอาไหนวาฮิว
อืม
อ๋อจำไหม
ปัดเหงาะซินี่กัน
เออหัวน่ะเนี่ย รีบนะแล้วเนี่ย
เดือนกินไม่กินข้าวเหรอ
กินข้าวแล้วลูกเลย
อิ่มอะไร
อืม
อิ่มใจ
อืม
ไม่อิ่มอิ่มปลา
อืม
อิ่มแล้วพี่ดีอิ่มพระบิดาแล้ว
หมดแล้ว
แล้วเอาหมดเลย
ทำห้องพี่เหรอ
ดูมาโทรนะนึงเนี่ย
ถูกปลายแม่
กระถูกไร่
เดี๋ยวสั่งไงจี
ฮะโทรเหรอฮะโทรกระทู้
กระทู้ เรียกเจ้าตู้จิ้มแล้วโทรนะจูน
เออ เออเออโอนนะโอนนั่นโอนนะจูน
อืม
มาเทนั่งนี่
โอนแม่นบอก
อืม
เท
กูตัวตัว
ร้านเนี่ย ตาไม่มาเลยอ่ะ
เดือนเลย
ผมเอาตัวยังยังเหรอ บอก เอาตัวยังยังเหรอ แล้วโดยตี
ไหน
ว่านะ โดยตีนิ่มๆเลยเหรอฮะ
กินแล้ว
เอ้ย
อืมไม่ได้แล้วเหรอ
เรื่องนิ่มๆนี่เหรอ อร่อย อะไร กินกับข้าวกัน อืมเออเป็น
ถ่ายรูปเมนา
ตัก
พี่ถ่าย พี่ถ่าย อย่าอย่า
อะละ อาจารย์แต่งตัวรอไปไหนวะ
ทำไม
ดูตาแต่ตุกลิ
ตาแต่งตัวรอไปไหนนานจัง
เดี๋ยวพี่เดือน
อาจารย์เอา
น้องพี่
รถไฟเสียบ
แ
ไปนั่นสั่งโซลาร์เซลล์เจ้า
ม่ แมงมุมตัวยักษ์
ไม่ง่ายแล้วมันเจ้าเลยต้องลงง่ายเลยปะ
ไปเนาะอิ่มดินะอิ่มเหรอ
ไม่น่า
มากินข้าวแล้วลูก
อิ่มแล้วอิ่มแก้วฮะ
ไม่อิ่มแล้ว
ตัวรอไปไหนเนี่ย
ตัวนั้นคนทำน้
เอออาบน้ำไม่เอรถไฟรถละมันในมือฉันอะล่ะ
เป็นไรไม่รู้แต่แบตก็หมด
เบี่ยง เออ ไม่รอนะฮะ ได้ เงือกมันไม่ค่อยดีกินเคี่ยวข้าวมันอะไร
ไม่ให้ให้เรียกบัง
บัตรคุณค่ะ
เอ้ยใบ ใบกระบังก็ยัง
แรงมุมมาสิ
และ
อะไร
มาเอ็นเพื่ออะไรเฮ้ยมันมัน
พี่เดินไหนจะไปเล่นอะไร
มันโอ้บ้าบอ
พี่เดิน
ก็เราบ้านเนาะเชื่อตู้เย็นเนาะ
เดี๋ยวเฉย
สิเดียใจไปใหญ่
เจ้าเลยกะ
ใหญ่ชอบยาตัง
แต่เธอเลยกับบึ้น
พี่เดือนโทรศัพท์บ้างไม่ต้องหล่นหรอกพี่เดือน
แต่แต่โดยวัวเนี่ย
เออ
พี่เดือนเดี๋ยวโทรศัพท์จะหล่นหรอก
เออ
โทรศัพท์เอาไว้ในไหมในกระเป๋าเนี่ยพี่เดือนพี่เดือนเอาโทรศัพท์ออกก่อน น่ะเอาออกไว้ เดี๋ยวจะหล่นเลย
ผัดข้องมันยังอีกนะ
เก็บก่อน
ทานหมด
ทานหมดแล้ว
เออ
ทานหมด
เออ ผัดข้องมาเสนอ
ให้ทานหาตัวอีก หาตัวปลาเบอร์
หกพัน
แมงมุม
ทานหมด
แมงมุม แมงมุมตัวยักษ์
ทานมันหมด
ชื่อ แมงมุมตัวยักษ์
แล้วเขาเอา ให้มา อยากจะติทั่วตัวนี้ เจ้าอะไรฮะได้ระเบิดจ่าดูทำนาคึกคึกนาหมดเลย นั่น น่านะก็เนี่ยบวยกา
เฮ้ยไปด้วยไปได้เยอะ
เตะปะเตะปะตะไคร้ปะเนาะห่วย
อายุไปกับพี่
อืม
สวัสดีครับ
อืม อืม
มาส่องกล้องถ่ายคลิปครับ ไป
อืม
อ๋อพี่เดินรถชน
อืมอืม
เรารถชนกันเล่น เดือนจะอยู่ข้างในอยู่เด้อเราจะไปรู้ตัวเองรีบเอฟ
เออ ตอนเนี้ยเนาะ
ไปเอฟไอ้
เก็บตอนแล้ว
เออ
ตามเรื่องตามเรื่องตามเรื่อง
อืม
อีห่างเฮ้ยถอดรองเท้าถอดรองเท้า
แซ่บแซ่บต้มแซ่บกินแต่น้ำมาแล้ว
เนี่ยทุนจัดไอ้กูเนี่ยเนาะ พี่กูพี่กูกันเตะหยิบปลากูนั่นหยิบปลา
จ้า เพื่อจะโดยสบนะเสียงทราย
รีบนอกันเถอะบื้อกัน
พี่เดือจะทำพี่เดือเป็นผี
โอ้เพลไม่นานเนี่ยพี่อันนี้เลยเนาะไปลวกหนาวชอบก็คุยคุยอ่ะ
เฮ้ยยูตกตกทำไม
คือห้ามนายเองอะเนาะ
โอ้เนี้ย มงให้มงให้ใกล้แล้วแล้ว
โอ้ให้ลูกบุญละลายนะ ธรรมดาเบียร์ว่าบลังบลังว่าเบียร์ เจ้าเจ้า วาวโซดาเอ็มลอย <laughs> อืมว่าจีว่าเจ้านั่นนะ
อะไรเนาะอืม
เอาแบบเลย
มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอาไหม เอาไปชิมหน่อยบ่
ดองเดี๋ยวเอาหอเนี้ย
เอาเลยเอาเลยที่จำไม่ไม่อยู่
บ่
หมดละหมดละคนนิ่มนุ่มนุ่มไหม
จับจับเล่น
จับตัวนี้นะ
เลอะลิ้น โดยดิบยาย
เดี๋ยวดิยาย อบตัวนี้นะ เออ โดยอลังบึกในหลัง
โดยดิบอันนี้
เออนุ่มเนาะ เออ
โอ้จ้า
อืม น่าชอบจานดิบ
ผีผีปอบ
ไอ้น้ำทับผ้าอย่าลวก
แม่ผีปอบผีปอบเอาแม่ผีปอบอ่ะ
บอ รูบอโอ้บอ
แม่ผีปอบ
ก็ประมาณนี้นะครับ
จะดูจะดูจะดู
เสียทุกคน
ได้ได้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ
จ้าสวัสดี
จะดูจะเสียบซ้ายด้วยแน่พวกนะ
เอ อ
ฝากกดไลค์
พื้นก็ได้เจ้าได้
พี่น้องมา
เนี่ย
เจ้า
ร่วม
บึ้น
โอ้ยเนาะกระหมอ
ป้า
เฮ้ย
เลยวะเฮ้ยสะอาดจำบือพื้นแล้วเนี่ยตา
ก็อากแล้วหูจีบึน ก็อากแล้วหูจีบึน
ดังไปให้
เออว่าลวกทุบอะไรปัดกับเรานี่ละเหรอ
แต่ใกล้เพื่อนกันแล้วไหมน่ะ สะอาดนะเด้เนาะ
เออ
ไอ้เจ้าหน้าเนี่ย
ครับ
เจ้ารู้ละ
ครับครับผม
เอาปอเลย
โอ้กูไก่อะยังไปเฮ้ย
ครับครับครับขอบคุณครับ
นี่ได้
ใจ
เจ้า
เจ๋ง
เงิน
โอ้ยเรียกไม่หอย
จะดูดูไป
นัด
แบกงัวแบกงัว
นี่นัด
ปาน
บ้าน
เออ
เอออีนัดองกู
อืม
น่าแบกงัว
ดุงจำดุง
ได้
ฮะ
จำความจำกลับเลยเลยเด้
อ๋อเรียกไอ้บ้านจากไหน
เออ
ดูจำไม่ดวงว่าได้จำบืนเนาะ
อีปานเอา
ของนี่ เหรอ
ตัดกูแล้ว
จ้า
อาชาโอ้ได้ชาเนี่ยเนี่ย
อืม
เออ
โดมโอ้เหรอ มุย
แน่แน่ แต่งอย
กาโต
เออเออเออนี่เหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้ยไว้จีกูลูกรอเลยวะ
ตู้
เออน่ามาออบเธอวะ
ท่านบอกให้บีเอจี
รอแล้วปลาตีเหรอ
ก่อนให้มาแน่ไอ้
โบ
โกนังโคโมด
มัดมวย
นุย
แล้ว
มัดมวยนะจีกู
นุยแน่แน่เนี่ย
ตู้
ไก่อ่อนลึก
ดีขึ้น แกะเรียกไก่น้อง
กูลงเนี่ยอ่อนลึก
เออ
ยากรอดูจ้าทำเนี่ย
สมองนะ อีไตนั้น
เออถ่ายเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยน่ะ
จีกูไก่
เข้าใจ
ตัวนี้
อดีกึดแม่น
น่ะจับบึกเลยน่ะ
เออ ฮึดละ
ไอ้กูในแล้วไอ้กึด
เออมือแปลงมือแปลง
เออ
นะ
แน่มึงจ่า
กระจกเงาละ
เอง
เรา
เออ
ยาหล่อ
คนเอามาให้
แล้วมาก็ได้
เออ
ไม่น่าจะโตในตอนนี้โบราณ
พอไปไปบึกบึก